เข้ารอบทุกซีซั่น น้ำตาลชลิตา ฟาดลุคชุดกุหลาบสุดเร่าร้อน รับวาเลนไทน์แซ่บจนเกินคำบรรยาย เรียกว่าฉีกกฎฉีกแนวต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะ สำหรับนางงามและนักแสดง น้ำตาลชลิตา ที่ต้องบอกเลยว่าจะทุกเทศกาลไหน เธอคนนี้ก็แต่งตัวจัดเต็มทุกครั้ง และได้เข้ารอบทุกซีซั่นจริงๆ ล่าสุดมาแรงแซงทุกโค้งไปเลยจ้า เมื่อสาวน้ำตาลจัดเต็ม cover ชุดรับวาเลนไทน์ที่ได้ร้อนแรงมากชนิดแดดเมืองไทยยังต้องหลบ โดยมาในชุดกุหลาบสุดเร่าร้อน อวดเต้าล้นทะลัก หน้าเอวทรวดทรงสุดเป๊ะ โชว์ก้นเด้งๆมาโทนสายฝอ ผมทองผิวเนียนสีแทน แซ่บประดุจประดังมากมาก พร้อมโพสท่านอนโพสได้แบบยั่วๆ หรือจะยืนโพสได้แบบสุดเผ็ด และนั่งโพสได้แบบเลือดกำเดาพุ่งทะลุเพดานเลยจ้ะ บอกเลยว่าลุคนี้ให้สิบไม่หัก แถมมอบมงให้อีกมงไปเลยจ้า